ครับอันนี้เป็นตัว REVO นะครับหัวเดี่ยวนะครับเป็นรถคอกนะครับตัว 2020 นะครับ เดี๋ยววันนี้ลูกค้ามีเปลี่ยนก้านนะครับยกเลี้ยวเป็นไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นตัวหน่วงนะครับลูกค้า เอาก้านมาครับก็รับเปลี่ยนให้หมดนะครับ ขอให้บอกครับจัดทำให้สุด step นะครับเดี๋ยวก็จะทำวงจรนะครับที่จะเปิด ไฟ จากก้านตัดหมอกนะครับก็ลูกค้าเดิน ตัดหมอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวทำระบบ ทำชุดสายทำปลั๊กนะครับตรงสายตรงรุ่นนะครับ เข้าปลั๊กนะครับเพื่อจะเดินแล้วก็เปิดที่ก้านตัดหมอกครับรถตัวนี้จะไม่มีสาย multi มานะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินสายที่นี่ด้วยครับ multi เพราะว่าลูกค้ามาใส่ multifunction พร้อมกับสไปรอน U6 นะครับ U6 สไปรอนแท้นะครับ U6 ก็ เดี๋ยวอันนี้ก็เดินสายที่แรกก็ลุ้นอยู่ว่ารถจะมีสายมาไหมนะครับ รถที่ใส่แล้วทำไม รุ่นที่มีจอมาใส่แล้วทำไม ปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับก็สายอยู่นี่ครับ สายไม่มีมานะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวจะเดินสายครับที่นี่นะครับ1ชุดแล้วก็ที่นี่ด้วยครับ1ชุดพร้อมกับ เปิดไฟตัดหมอกที่ก้านนะครับตัวนี้เราก็จะไม่ต้องใช้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ทำ step ต่อไปครับนี้การยกเลี้ยวของลูกค้าครับจัดมานะครับ แล้วก็มีตัวหน่วงครับตัวหน่วงก็ใส่ได้ปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ อันนี้ก็การยกเลี้ยวครับสวยๆใหม่ๆครับ ก็รับจบรับเดินให้หมดนะ PT Shop Chonburi ครับ 0805803388 นะครับรับติดตั้งเดินระบบให้ครบพร้อมใช้งานนะครับผมก็เดี๋ยวดู step ต่อไปครับ step นี้ก็ ประมาณนี้ครับก็หลังจากอันนี้ก็เดินเรียบร้อยครับเดินสายเดินอะไรเรียบร้อยใส่ปลั๊กเรียบร้อยครับ ก็ step เดิมครับเปิดไฟหรี่ครับแล้วก็เปิดไฟตัดหมอกครับ ไฟตัดหมอกก็ติดปกตินะครับ อันนี้เปิดที่ก้านได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลาที่จะ ไปกด สวิตช์ที่นี่นะครับก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ test เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เดินตัว multifunction นะครับ ตัวนี้ครับผม ครับก็ต่อนะครับต่อจาก เมื่อเดิน เปิดก้านยกเลี้ยวที่ก้านแล้วนะครับ ก็ต่อมาก็มาเดิน multifunction ครับตัวนี้ก็ รถตัวนี้จะไม่มีสายมาก็เดินสายเพิ่มอีกนะครับ4เส้นนะครับแล้วก็พร้อมกับ ถอดจอออกมานะครับจอก็จะถอดประมาณนี้ครับมีน็อตยึดนะครับ ข้างบน2ตัวนะครับดึงหน้ากากดึงจอออกมาครับเดี๋ยวปลั๊กนี้เราจะ multifunction ใส่นะครับส่วนปลั๊กนี้ก็จะ เป็นไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กเข้า pin เหมือนเดิมครับแล้วก็เดินสายนะครับสายก็ทำไว้เรียบร้อยนะครับสายชุดนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด4เส้นนะครับที่ยังเดินเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าพินเข้าตรงรุ่นให้เลยนะครับก็เหมือนมากับโรงงานนะครับเดี๋ยวเก็บสายเก็บอะไรสไปรอนนะครับ U6 เราก็ใส่ไปแล้วนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับที่พวงมาลัย ก็จัดไปแล้วนะครับตัวสีบอลนะครับเป็นตัวท็อปนะครับ พร้อมปลั๊กนะครับตรงรุ่นนะครับ ก็ รับติดตั้งรับเดินระบบครับส่งก็มีให้นะครับรับส่งรับอะไรรับส่งให้หมดนะครับมีหมดนะครับ ส่งก็มีให้นะครับ แล้วก็สไปรอนก็มีนะครับทุกอย่างมีพร้อมติดตั้งพร้อมทำให้ครับ ก็เวลาถอดก็จะถอดหน้ากาก ครอบไมค์ออกก่อนนะครับ1ชุดนะครับแล้วก็ ไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายครับถอดคิ้วยาวก่อนนะครับ แล้วก็ชักเก๊ะออกครับแล้วก็ถอดปลั๊ก ตัวแอร์แบ็กตรงนี้นะครับเสร็จดึงหน้ากากออกแล้วก็น็อต2ตัวนะครับแล้วก็ดึงจอออกนะครับแล้วก็ชักปลั๊กออกมานะครับผม ก็พร้อมที่จะ เก็บสายวายสายครับเข้า เก็บสายเข้าตำแหน่งนะครับเก็บสายแบบนี้นะครับ ไล่ไปนะครับโผล่ที่เครื่องเสียงแล้วก็เข้าที่ปลั๊ก ตำแหน่งปลั๊กตรงนี้นะครับทั้งหมด3 4 4เส้นนะครับที่จะเข้าปลั๊กชุดนี้นะครับผม ก็มาดู step ต่อไปกันได้เลยครับก็จะประมาณนี้ครับตัว REVO ครับ ก็ลูกค้าเป็นตัวนี้เป็นตัวหัวเดียวนะครับรถคอกนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับผมครับหลังจากที่ใส่น็อตนะครับ4ตัวครับล็อกจอเรียบร้อยนะครับ ก็หน้ากากตัวนี้ step ต่อไปก็เสียบหน้ากากตัวนี้อย่าลืมเสียบปลั๊กนะครับปลั๊กนี้อย่าลืมเสียบนะครับก็เสียบปลั๊กแล้วก็ดันเข้าไปธรรมดานะครับ ต่อไปก็จะใส่เก๊ะแล้วก็ใส่คิ้วนะครับ ใส่เก๊ะใส่คิ้วบนเสร็จนะครับเดี๋ยวก็ใส่ที่ครอบคอใส่ข้างบนก่อนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวใส่ข้างล่างเข้าไปครับมีน็อต3ตัวครับ ก็ใส่เข้าไปก็มีน็อต3ตัวครับเดี๋ยวล็อกน็อตนะครับ1 2 3ครับ3ตัวข้างล่างครับ ก็พร้อมใช้งานครับผมเดี๋ยวก็ใส่นี้ต่อนะครับก็หลังจากนั้นก็ใส่พวงมาลัยเข้ามานะครับเสียบปลั๊กนะครับตรงรุ่นอยู่แล้วสไปรอนเราใส่ไปแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับก็ test ตัวนะอันดับแรก test ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็ติดปกตินะครับซ้ายขวานะครับ <coughs> ก็ถ้าอยากจะใช้ multi ข้างขวานะครับก็ต้องเปลี่ยนไมค์เป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็เดินสายเพิ่มนะครับผม อันนี้ก็จะประมาณนี้พร้อมใช้งานแต่ก็ ดังครับ test แต่เสร็จอันนี้ ติดสายนะครับลูกค้าคุยกับนี้อยู่นะครับเราสามารถกดได้นะครับอันนี้คีย์2นะครับกดพักสายนะครับทำงานปกตินะครับเพิ่มเสียงนะครับ ก็ขึ้นปกตินะครับลดเสียงนะครับใช้งานปกติครับ เลื่อนสถานีนะครับก็ทำงานปกตินะครับ ดูครับเลื่อนสถานีนะครับ105 98ครับ105 707 108นะครับใช้งานปกติครับโหมดก็ กด ก็พักนะครับ กดทีก็เป็น AM FM นะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับคำสั่งเสียงนี้ก็ยังไม่รองรับนะครับ มันก็จะขึ้นว่ายังไม่รองรับฟังก์ชันนี้นะครับคำสั่งเสียงครับ ก็ test เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวเราจะเก็บนะครับ ก็ขันจอเสร็จนะครับ ใส่หน้ากากตัวนี้เสร็จนะครับ เสียบปลั๊กอย่าลืมเสียบปลั๊กตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เก๊ะครับใส่คิ้วนะครับ ใส่ที่นี่แล้วก็ใส่คอประกอบพวงมาลัยนะครับประกอบคอพวงมาลัยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวตรงรุ่นยังไงเราไม่ต้องเซตนะครับ ถ้าเป็นจอตรงรุ่นไม่ต้องเซตอะไรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปประกอบกันเลยครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยเพราะเรา test หมดแล้วครับ ทุกอย่างมาครบหมดแล้ว พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มอีกชุดหนึ่งนะครับ ผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เป็นตัว REVO นะครับ หัวเดี่ยวนะครับ เป็นรถคอกวันนี้ก็ มี เดินระบบนะครับ ก็มีเปิดไฟตัดหมอกที่ก้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคอกนะครับ อันดับแรกก็จะมีเปิดไฟตัดหมอกที่ก้านนะครับ เปลี่ยนก้าน เป็นตัวท็อปนะครับ มีเปิดไฟตัดหมอก แล้วก็มี ปัดน้ำฝนหน่วงด้วยนะครับ ก็มีเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยน spiral ชุด multifunction นะครับ ก็มี multi spiral แล้วก็มีชุดสายครับ เดินสายเพิ่มนะครับ รถตัวนี้ต้องเดินสายเพิ่มด้วยนะครับ ก็เปิดไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ก็ปกตินะครับ สีไอบูปกตินะครับ จอตัวนี้ครับก็รองรับอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานปกติครับ เข้าเสียบเดินสายเข้า pin เดิมนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เลื่อนเพลงนะครับ เลื่อนช่องเลื่อนสถานีต่างๆนะครับ โหมดนะครับ ก็ run ไปเรื่อยๆนะครับคำสั่งเสียงจอตัวนี้ยังไม่รองรับนะครับ มันจะขึ้นบอกนะครับ รับสายวางสายก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับด้านขวาได้ใช้ต้องเปลี่ยนจอตัวท็อปแล้วก็เดินสายนะครับ เพิ่มนะครับ ในส่วนของตัดหมอกนะครับ ก็เปิดไฟหรี่นะครับ แล้วก็เปิดไฟตัดหมอกได้เลยนะครับ ครับ ไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับ เปิดที่ก้านได้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะติดปกตินะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เปิดที่ก้านได้เลยนะครับ จะมีปัญหาเรื่องนะครับ REVO นะครับ ตัวที่เปิดที่นี่นะครับ แล้วมันเกะกะนะครับ ไม่ถนัดนะครับ มันไม่ถนัดนะครับ เวลาเปิดเวลาปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เปิดที่ก้านได้เลยครับ สั่งเปิดที่ก้านได้เลยนะครับผม ดูนะครับ สังเกตจาก เงาในกระจกแล้วกันครับ เปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ เปิดปิดไฟตัดหมอกที่ก้านนะครับ พร้อมเดินระบบพร้อมทำวงจรพร้อมเดินระบบให้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ วีออสยาริสวีโก้รีโวนะครับ เดินไฟตัดหมอกที่ก้านครับ รับทำหมดนะครับ ตัวแจ๊ส GK Honda นะครับ ก็รับทำนะครับ มีปลั๊กสายตรงรุ่นนะครับ ตัวนั้นนะครับ อีซูซุก็รับเดินให้นะครับ สนใจไงก็ทักมาได้ 0805803388 นะครับ PT Shop Chonburi ครับ รับติดตั้งนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดินระบบนะครับ กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้า พับอัตโนมัติ มีให้หมดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะ request มานะครับ ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็ลองทักมาสอบถามกันได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากกับตัว REVO นะครับ หัวเดี่ยวครับโฉม 2020 นะครับ รถตัวที่ต้องเดินสายเพิ่มนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มพินอีก 8 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ บนล่างตรงรุ่นนะครับ ตัวก้านนี้ก็รับเดินให้นะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ